สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับคุณครูแม็กซ์นะครับ Natthawat ชุติภัทร์ดำรงกุลนะครับวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องวิธีการแต่งแผลแบบง่ายๆนะครับ ที่นักเรียนสามารถจะเอาไปใช้ในการแสดงละครต่างๆอาจจะเป็นละครเวทีหรืออาจจะเป็นหนังสั้นที่นักเรียนจะต้องเตรียมทำในการปีการศึกษานี้นะครับสำหรับวันนี้อุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องเตรียมก็คือ 1. ขนมปังนะครับ 2. รองพื้น 3. แป้งฝุ่น 4. กาวติดขนตา 5. อายแชโดว์นะครับ สีต่างๆนะครับ จะเน้นไปทางสีเขียว สีดำนะครับ แล้วก็พวกลิปสติกสีแดงนะฮะ และถ้าเกิดนักเรียนสามารถหาพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆที่มาตกแต่งแผลได้จะเป็นพวกนมข้น หรืออาจจะเป็นมายองเนส แล้วก็อาจจะเป็นพวก น้ำเฮลูบอย ซอสมะเขือเทศ นักเรียนสามารถเอามาใช้ในการทำได้เลยเดี๋ยววันนี้เรามาลองขั้นตอนแรกกันนะครับว่ามันจะมีวิธีการขั้นตอนกันยังไงนะครับหนึ่งเลยนักเรียนเอา ขนมปังนะครับมา ฉีกขอบออกก่อน เนาะฉีกขอบออกนะครับค่อยๆฉีกเนาะส่วนขนมปังนะฮะอยากให้เน้นในเรื่องของ ดูสีเนาะพยายามอย่าให้เป็น พวกโฮลวีต นะครับแล้วก็ เนี่ยฮะ เอาขอบออกก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้ทีนี้เราวันนี้คุณครูจะทำแผลที่ตรงมือทีนี้เรามาดูขนาดแผลว่าเราจะขนาดแผลใหญ่ไหมหรือเล็กถ้าเนี้ยมันใหญ่เกินเราก็ฉีกออกนะฮะให้มันเล็กให้มันพอดีกับ ขนาดแผลที่เราต้องการที่จะทำออกมาอย่างเงี้ยครูฉีกออกก็จะเหลือประมาณนี้เราก็มาทาบว่าเอ๊ะมันพอดีไหมอย่างนี้ใหญ่เกินเราก็ฉีกออกไปอีก นะฮะ นะครับประมาณนี้ครูก็จะทำประมาณนี้ เนาะ เสร็จปุ๊บเราก็ น้ำเปล่านะครับไปจุ่มใน ขนมปังเลยเสร็จปุ๊บบิดนะครับให้มันพอหมาดๆเนาะ บิดให้พอหมาดๆนะฮะ เสร็จปุ๊บมันก็จะขยายตัวประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วเราก็มาทาบว่าพอดีหรือยัง นะฮะดูว่ามันพอดีไหมเนาะจากนั้นนะครับคุณครูขอเปลี่ยนเนาะอันนี้ ครูเตรียมไว้แล้ว ก็มาดูนะฮะว่ามันพอดีกับแผลเราไหม ดูอันนี้มันใหญ่เกินเราก็ฉีกออกอีก ฉีกออกฉีกออก เราอยากได้แผลขนาดไหนนักเรียนเลือกเลยฮะว่าจะเอาแบบ เล็กกลางใหญ่ ยาวแบนกลมเพราะว่าแผลแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะอยู่ที่ว่าเราจะ จินตนาการสร้างสรรค์ยังไงอย่างนี้ครูเอาแผลประมาณนี้ ประมาณนี้เสร็จปุ๊บจากนั้นเราก็เอากาวติดขนตาที่เราเตรียมไว้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะยี่ห้ออะไรก็ได้ เราไม่เน้น ก็ ทาไปเลยฮะกาวติดขนตาทาไปที่บริเวณที่เราจะติด แบบนี้ให้ทั่วนะครับให้ทั่วแต่ก็พยายามอย่าให้มันเกินขนมปังที่เราเตรียมไว้เพราะถ้าเกินปุ๊บมันก็จะเป็นขุยเนาะ ดูนะครับ ติดทาไปเลยแบบนี้ ครูติดผิดขอโทษที <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะผิดพลาดกันได้เนาะครูก็ยังผิดเลย ถ้ามันไม่พอดีเราก็สามารถเติม ได้ เติมกาวติดขนตาไปนะครับกับแผล อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆนะฮะที่ไม่ถ้าปัจจุบันเนี้ยมันไม่ต้องใช้ขนมปังแล้วมันก็จะเป็นในเรื่องของอะไร ซิลิโคนเนาะ ซิลิโคนมันก็จะง่ายมันก็ติดมันก็จะเป็นแบบ แล้วมันหาซื้อได้ไม่ยากเหมือนสมัยก่อน นะครับแล้วก็ตามนี้เลยจากนั้นถ้าเรามีไดร์เป่าผมเราสามารถเอาไดร์เป่าผมเนี่ยเป่าเพื่อให้ขนมปังเนี่ยแห้งไวแต่ถ้านักเรียนไม่มีไดร์นักเรียนสามารถเอา กระดาษเช็ดชู่ที่เรามีนะฮะค่อยๆซับน้ำออกมา แบบนี้ค่อยๆซับนะฮะให้มันแห้งเนาะ ให้มันแห้งอย่างเนี้ยครูกาวหลุดเห็นไหม เห็นกาวแล้วมันจะเป็นขุยเพราะนั้นเราพยายามเอาเช็ดชู่เนี่ยเช็ดกาวออกนะครับให้หมดไม่งั้นเดี๋ยวจะ ลำบากตอนท้ายๆเนาะมันจะไม่เนียน นะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะเพราะแผลแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอาจจะเป็นแผลเวอะแผลลอกแผลอะไรแล้วแต่เราจะจินตนาการแต่ขั้นตอนนี้มันก็จะค่อนข้างจะสำคัญนิดหนึ่งในการทำแผล นะ ซับไปซับไปพอซับเสร็จปุ๊บมันเริ่มแห้งมันก็จะเริ่มแห้งแบบหมาดๆแต่ไม่ต้องถึงก็ต้องแบบแห้งแกรกแบบแห้งเป็นขนมปังนะให้พอหมาดๆให้พอนิ่มๆแบบเนี้ย พอนิ่มๆแบบนี้นะฮะพอเริ่มนิ่มปุ๊บเราก็ขั้นตอนต่อไปจะเป็นเรื่องของการลงรองพื้นรองพื้นเราต้องเลือกให้มันเหมาะกับผิวเรานะครับอย่างของครูเนี่ยครูเลือกเบอร์ขาวนิดนึง แล้วอาจจะแบบผสม นะฮะ บีบไปฮะบีบไปที่แผลแบบนี้เลย ไอ้ขนมปังแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ถ้านักเรียนมีที่เกลี่ยรองพื้นนักเรียนก็สามารถใช้ที่เกลี่ยเนี่ย ช่วยในการเกลี่ยได้แต่ถ้าไม่มีนักเรียนสามารถใช้มือได้นะครับใช้มือได้ขั้นตอนนี้ เกลี่ยไปให้ทั่วบริเวณแผลเห็นไหมฮะ เห็นไหม เห็นเนาะ ทั่วบริเวณแผล บริเวณขนมปังนะฮะพูดแผลตลอดเลย บริเวณขนมปังให้ทั่วเลยนะครับอย่าให้เห็น สีของขนมปังพอจากนั้นปุ๊บพอเป็นเริ่มทั่วแล้วเราก็เกลี่ยออกมา ให้มันเข้ากับ มือของเราเห็นไหมฮะเกลี่ยออกมานอกแผลด้วยเกลี่ยรองพื้นให้ออกมานอกแผลนะครับ ให้นอกขนมปัง เกลี่ยไปนะฮะให้ทั่ว ให้ทั่ว เกลี่ยไปนะฮะ ถ้าใครไม่ถนัดที่จะใช้ฟองน้ำสามารถใช้มือได้นะครับนักเรียน นักเรียนสามารถใช้มือได้เลย เกลี่ยไปเนาะ ถ้าเราไม่ถนัดลอง ครูก็ถนัดมือด้วย ครูก็จะใช้มือในการเกลี่ย และเกลี่ยเนี่ยให้มันเข้ากับสีผิวของเรา อย่างวันนี้ครูเอาเบอร์ขาวไปนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาปรับโทนสีกันได้ตอนลงอายแชโดว์ เนาะ เกลี่ยไปนะฮะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เกลี่ยให้ทั่วนะ ให้รอบๆเลย พอได้ที่ปุ๊บ เริ่มได้ที่ละ รองพื้นเริ่มได้ที่ เริ่มเข้ากับขนมปัง จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการลงแป้งฝุ่น แป้งฝุ่นนะครับ ก็ มันต้องมีพับ แบบนี้นะฮะ พับแบบนี้ กดลงไปเลยฮะ กดลงไปที่ตัว ขนมปัง หรือตัวแผลของเรา กดไปเลย กดไปเลยแบบนี้ กดไปเลย ซับไป พับไปให้เรื่อยๆ พับให้ทั่ว พับไปให้ทั่ว พอปุ๊บมันก็จะเริ่มแบบแห้งๆ คล้ายๆเริ่มเป็นเนื้อเดียวกับ เนื้อของเราแล้ว เริ่มเป็นเนื้อเดียวกับของเรา จากนั้นทีนี้เรามาปรับเรื่องของ ขนาดของแผล สมมุติว่าเราจะต้องการให้แผลแบบ มันกว้าง มีเขาเรียกว่าปากแผล เราก็ใช้อะไรก็ได้แหลมๆเนี่ยนะ กรีดไปที่บริเวณขนมปังแบบนี้ เห็นนะ กรีดไปเลย กรีดไปอย่างเงี้ย ครูทำปากแผล กรีดไปเลย กรีดไปเลย อย่างครูเดี๋ยวครูจะเอาปากแผลนี่เลย แผลยาวแบบว่าโดนมีดเฉาะอะไรมาก็แล้วแต่เนาะ เลือกเอา ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตกแต่งไปเลยนะฮะ ตกแต่งไปเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ ปากแผลของคุณครูจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เพื่อความเนียนเราอาจจะแยกขนมปังออกนิดนึงเนาะ ทีนี้ถ้ามันเห็นบริเวณตัวขาวๆของเศษขนมปังใช่ไหมฮะ มันจะมีแบบ ความขาวอยู่ เพราะว่ารองพื้นมันโดนแยกออก เราก็สามารถที่จะ เอารองพื้น มาใส่ต่อได้ ตรงไหนที่มีเราก็ใส่ต่อ ใส่ต่อ แล้วก็เกลี่ยเหมือนเดิม เกลี่ย เข้าไปแบบนี้เนาะ ความจริงไม่เกลี่ยก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้ลิปสติกต่ออีกเนาะ ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวครูเกลี่ยให้ดูเลยละกัน พอเกลี่ยเสร็จปุ๊บเราก็เหมือนเดิม ก็คือเอาพับแป้งพับนะฮะ พับเข้าไปเหมือนเดิม แบบนี้ พับเข้าไป เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ เขาเรียกว่า แป้งตลับนะฮะยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่ต้องเอาแพงมากนะเด็กๆเนาะแต่ถ้าเกิดใช้กับหน้าหนูเอาของแพงเลยลูก เนาะเพราะหน้าเราพับเข้าไป นะพับเข้าไปพับแบบนี้ พอเริ่มได้ที่ปุ๊บหนูเกลี่ยแป้งให้เข้ากับมือเราด้วยนะให้เข้ากับสีบริเวณข้างนอกมันก็จะเริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้วเป็นแบบนี้ พอเริ่มเป็นแบบนี้มันเริ่มเป็นเข้าเนื้อเราแล้วเริ่มเข้ากันแล้วจากนั้นขั้นตอนต่อไป โอ๊ยร้อนจังเลยวันนี้ ก็จะเป็นการปรับโทนผิวให้มัน ค้ำลงของแผลเพราะเราต้องจินตนาการว่าแผลเนี่ยมันไม่ได้สวยงามมันจะเละใช่ไหมลูกมันก็จะแบบหนูก็ดูว่าหนูจะเอาแผลให้เป็นแบบแผลแห้งแผลตกสะเก็ดหรือว่าอาจจะเป็นแผลสดอย่างวันนี้ครูจะทำแผลออกแห้งๆตกสะเก็ดนิดนึงก็ครูจะใช้สีน้ำตาล ฮะนักเรียนต้องมีพู่กันด้วยเนาะ สีน้ำตาลในการตกแต่ง ครูก็ตกแต่งบริเวณแผลเลยครูจะเอาให้แบบแผลมันอะไร ตกสะเก็ดครูเอาบริเวณขอบ แผลจะตกสะเก็ดเปื่อยๆนิดนึงแบบว่า ใกล้แห้งแล้วแต่เป็นแผลนูนอะไรประมาณนี้เราใช้สีน้ำตาลในการปรับโทน ขนมปังนะฮะไปเรื่อยๆเกลี่ยไปเลย แบบนี้นะครับ เราสามารถระบายออกมา ข้างนอกขนมปังได้เพื่อความเขาเรียกว่า สีมันจะได้เสมอกัน เนาะความค้ำของแผลบางทีอ่ะ มันไม่ได้ค้ำแค่ตรงแผลอย่างเดียวมันต้องออกมาข้างนอกด้วยมันจะมีพวกรอยช้ำฟกช้ำดำเขียวอะไรพวกเนี้ย เราก็เกลี่ยไปแบบนี้เห็นใช่ไหมฮะ ทำไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆอุ้ย ซุ่มซ่ามจังเลย <laughs> ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ ใช้สีน้ำตาลเนาะเราก็เลือกเอาว่าเราอ่ะจะเอาแบบแผลอะไร น้ำตาลเกลี่ยไปเรื่อยนะครับเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม มันเริ่มแล้วเริ่มเข้ากับผิวของเราแล้ว เห็นนะครับ เกลี่ยไปเลยจินตนาการแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันเนาะอย่างต่อไปอ่ะเดี๋ยวครูจะต้องสั่งให้นักเรียนอ่ะทำบนหน้าแล้วก็เป็นคอนเซปต์ของการเป็น ผีหนูก็เลือกมาว่าหนูจะเป็นผีอะไรหนูต้องวางคอนเซปต์ก่อน นะอยากจะเป็นผีตานีหนูก็ต้องมีอะไรนะสบายเฉียงเนาะ มีวิกผมอะไรเงี้ยถ้าใครอ่ะ อยากเป็นหรือจะเป็นผีนักเรียนนักเรียนก็มีชุดนักเรียนแล้วก็อาจจะเป็นแผลเวอร์มีอุปกรณ์เสริมอาจจะมีมีด หรืออาจจะเป็นลูกแม็กมายิงแล้วแต่เราเลยทีนี้นักเรียนดู แผลมันก็จะเริ่มมี อะไร ความแห้งๆแกร่งๆออกมานิดนึงละ แบบนี้นะครับ นะ นี้เนาะ เริ่มเป็น นะ เราก็ดูให้มันเหมาะสมแล้วกันว่าเราพึงใจมันเหมือนแผลหรือยัง อย่างครูเองครูก็เคยเป็นแผลเคยรถล้มอะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างจะมีประสบการณ์ว่าแผลเรานะพอใกล้แห้งมันจะเป็นแบบนี้ บอกแล้วว่าเกี่ยวมา บริเวณข้างนอกได้ เนาะบริเวณนอกตัวขนมปังได้ แบบนี้นะทีนี้มันจะเริ่มเข้ากับผิวของเราแล้ว เห็นไหมครูก็จะเกลี่ยไอ้ตรงรองพื้นที่มันแบบสีออกโดดๆนิดนึงเพื่อให้มันเข้ากับผิวของเรา เนาะผิวมันก็จะเริ่มแบบค้ำๆลงมาเห็นไหมเริ่มได้แล้ว ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปทีนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะก็เริ่มได้แล้วครูก็จะเอาพวกสีดำมาช่วยด้วย มาช่วยเรื่องของแผลที่มันแห้ง ตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับเห็นไหมสีดำแบบนี้นี่ง่ายๆสีดำกดลงไปเลยกดลงไปเลยเห็นไหมลูก เห็นไหมครับนักเรียนสีดำก็คือแผลแห้งตรงนี้ครูจะทำเป็นแผลแห้ง อาจจะมีน้ำหนองไหลน้ำเหลืองไหลเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะ นี่นะ แบบนี้นะฮะทีนี้ก็เริ่มแล้วน่ากลัวจังเลย ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ ก็สีดำลง ช่วยแบบแผลแบบว่าใกล้แห้งแล้ว น่ากลัวจังดูตัวเองเลยกลัวเลย เลือกสีดำนะฮะสีดำนี่นะฮะ ทีนี้พอเริ่มเป็นมีสีดำใช่ไหมครูก็อาจจะแบบเป็นแผลช้ำนิดนึงก็จะเอาสีเขียว สีเขียวนะครับสีเขียวก็เลือกเขียวเอาว่าเราจะเอาเขียวโทนไหนเนี่ยครูวันนี้ครูเอาสีเขียวเข้ม ก็มาบริเวณนี้นิดนึง แบบช้ำๆช้ำๆเนี่ยฮะบริเวณนี้ ช้ำๆเกลี่ยไปเลยนะครับเกลี่ยไปเลย เกลี่ยไปเลย เกลี่ยไปเลยพอเริ่มได้ปุ๊บ อยู่ที่เราจินตนาการนะฮะว่าแผลเราจะเป็นรูปแบบไหน ไม่ยากนะครับนักเรียนสามารถฝึกได้อย่างใบหน้าเนี่ยเราอาจจะทำแบบเป็นแผลแบบขึ้นมาตรงนี้อาจจะมีแบบปากแหว่งไปเป็นต้นเนาะอยู่ที่เราจะทำหรือบางคนที่ครูเคยสอนเนี่ยเขาก็จะ เอาเน็ตคลุมผมแล้วก็เอาขนมปังเนี่ยแปะรอบหัวเลยแบบมันแผลอะไรสมองไหลอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่จินตนาการของคนอีกแหละว่าเราจะคิดยังไงเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วคุณครูเริ่มได้แล้ว แผลเริ่มมาเริ่มเน่า แผลเริ่มเน่าน่ากลัวแล้ว เราเริ่มได้แล้วเนาะเริ่มได้แล้ว แบบนี้สามารถใช้นิ้วเกี่ยได้นะช่วยเนาะ เริ่มได้แล้วโอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะยังไม่เสร็จเลยนะ ยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ย พอได้เสร็จปุ๊บต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะเป็นการทำเลือด นะฮะอย่างแรกเลยก่อนการทำเลือดก่อนที่เราจะใช้พวกเฮลูบอยในการหยดหรือว่าใช้น้ำยาอุทัยทิพย์อะไรอย่างเงี้ยได้เนาะเราเอาลิปสติกเนี่ย ลิปสติกในการนำทางของเลือดก่อนเพราะลิปสติกเนี่ยมันจะเป็นพวกเนื้อ matte แล้วก็เป็นพวกที่มันไม่ค่อยเยิ้มเท่าไหร่เราอย่างเงี้ย มานำทางก่อนเนาะอย่างคุณครูเนี่ยมีปากแผลครูจะเอาสีแดง นี่นำทางเลย อันนี้ครูจะเป็นแดงเลือดนกเลยนะ จิ้มไปเลย จิ้มไปเลยเห็นไหมเริ่มเป็นเลือด เริ่มเป็นเลือด น่ากลัวจัง เลือดเลยอยู่ที่ว่าเลือดเราจะไหลไป ขนาดไหนนะ เห็นไหมเห็นเลือดไหมนักเรียนเห็นไหมครับ อาจจะแบบเปอะมานิดนึงบริเวณแผล โอ้ยเจ็บฉันเจ็บเหลือเกิน แผล เราก็ทำเลือด อยู่ที่ว่าเราจะทำเลือด แค่ไหนเนาะ น่ากลัวจัง ถ้าเป็นแผลขนาดนี้ก็ รบกวนได้ไปหาหมอดีกว่าเพราะน่าจะติดเชื้อ เผลอๆโดนตัดมือนะแผลแบบเนี้ยน่ากลัวมากเลยอะ เนาะ ดูให้มันเนียนๆนะฮะ อันนี้ครูเร่งรัดนะนักเรียนถ้าครูมีเวลามากกว่านี้ครูอาจจะแบบดีกว่านี้เนาะ แบบนี้นะ ง่ายๆเกลี่ยนิดนึงก็เริ่มเป็นเลือดแล้วโอ้ยน่ากลัวมือเจ็บจังเลยอะ พอได้ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ เสียวเจ็บถ้ามันไม่พอใจเราไม่พอใจแบบเฮ้ยมันยังไม่ค่อยดีมันยังไม่ค่อยเนียนหนูก็กลับย้อนกลับไปทำพวกสีน้ำตาลใหม่อะครูถ้าครูไม่พอใจมันไม่ค่อยเข้ากันครูก็ เอาสีน้ำตาลมาลงหรือไม่ก็สีดำผสมไป นี้ อยู่ที่เราทำนะอยู่ที่เราทำ แบบนี้เลย เจ็บมากเลยอ่ะ เป็นแผลอย่างนี้นะ เกลี่ยไปนะฮะเราก็ดูว่าเอ๊ะมันเหมือนแผลหรือยังมันใช้ได้หรือยังถ้าอยู่ตรงหน้าเรามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ แบบนี้ได้ไหมได้ไหม เจ็บจังเลยเจ็บจังเลยทีนี้ถ้าเราจะทำหนองเราสามารถอย่างเงี้ยนมข้นมันก็ไม่ค่อยไหลถ้าครูแนะนำครูก็จะแนะนำเป็น พวกมายองเนสมันก็จะดีกว่าแต่วันนี้ครูไม่ได้ซื้อมายองเนสมาครูซื้อนมข้นมา จะเป็นหนองนะฮะ จะเป็นหนองนะ ครูก็จะให้มันเยิ้มเลยตรงนี้เลยแบบ มาจากแผล เห็นไหม นี่ ที่เราต้องใช้น้ำหนองเลยนะเพราะมันเป็นเพื่อเงาเนาะ ดูสิ น่ากลัว น่ากลัวอะไรขนาดนี้ ถ้านักเรียนมีซอสมะเขือเทศวันนี้ครูก็ลืมซื้อของหลายอย่างที่จะต้องใช้อย่างเช่นซอสมะเขือเทศเงี้ยครูก็อยากได้แต่ครูก็ลืมเป็นคนขี้ลืมไง ครูก็จะใช้ลิปสติกที่มันแบบไม่ใช่เนื้อ matte ที่มันเยิ้มๆหน่อย เมื่อกี้เนี่ยครูใช้ลิปสติกเนื้อ matte ใช่ไหมนี่ครูก็จะใช้แบบลิปสติกเยิ้มๆนิดนึง ในการช่วยให้แผลมันดูเงา ดูฉ่ำแบบเหมือนเลือด เหมือนเลือดที่กำลังแบบ ไหลออกมานะครับ เห็นไหม เป็นแผลขนาดนี้นะ ตัดมือทิ้งเถอะ ประกันชีวิตต้องเข้าแล้วแหละ นี่นะฮะ เหมือนหนองเลยอะ ไหลไปลูกไหลไป ไหลไป ไหลไปแบบเลือดกำลังไหลผสมกับหนองไป โอ้ยเจ็บ โอ้ย เจ็บแทน ฉันไม่ไหวแล้วมือสั่น ช่วยด้วย โอ้ย เจ็บเลยขนาดนี้ เจ็บไหมนี่ก็เจ็บ ทีนี้ก็เสร็จละ เริ่มไหมเหมือนไหมเหมือนไหมดูใกล้ๆนะดูใกล้ๆเห็นใช่ไหมนักเรียนมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเราสามารถ เอาไปประยุกต์ใช้กับจะเป็นบริเวณแขนต้นแขนอาจจะเป็นหน้าอย่างงานต่อไปที่ครูจะสั่งก็คือให้นักเรียนทำกับบริเวณหน้า แล้วก็อาจจะเป็นรอยข่วนหรือบากหน้าอาจจะมี อุปกรณ์เช่นแม็กลูกแม็ก มาใส่กับบริเวณหน้าก็ได้อยู่ที่จินตนาการเนาะอาจจะแบบจมูกแหว่งไปเลยปากแหว่งไปเลยคางแหว่งไปครึ่งนึงก็แล้วแต่นักเรียนสามารถนำสิ่งที่ครูสอนในวันนี้ไปใช้ในการสอบกลางภาคโอเคไหมสำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเพราะว่าเจ็บแผลมากเลยเนาะบ๊ายบาย สวัสดีจ้า ไปทุกคนโชคดีนะดูนะดูดูไว้ โอเค นะประมาณนี้นะเจ็บมากเลยอะ บ๊ายบาย